จานนู้นอ่ะวางให้เขาคนละห่อห่อเลย ไป
ไป พี่ วางไว้นี่นะ ผมครับหมูข้าวเหนียวหมูครับ
ขอให้ห่อได้ไหมครับ ข้าวเหนียวหมูขอสองห่อกินตอนเช้า ขอให้ห่อได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต
แต่มุมนี้สวยมากเลยนะ
ถูกลิขิตไว้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมาย ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
โอ้ เต็มเต็มมือแล้วแถวนี้
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้
แถวนี้ได้เต็มมือหมดแล้ว
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตาย เป็นอย่างไร
จอดได้ไหมเนี่ย
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
เดี๋ยวต้องถอดออก
กูไม่คิดที่จะกลัว
อ๋อยังไม่ได้แกะใส่ถุงหิ้วเหรอ
ไม่เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก
ต้องใส่ถุงหิ้วปะ
มันไม่พอใช
เดินจากฝั่งนี้ให้
้
ครับ
ยิ้มในความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้ไอ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่
ครับ
ที่ดีกว่านี้ ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
ครับ
ร้องไห้ไม่นานก็ลุก
โอ้พี่เขาหลับแล้ว
ขึ้นมาได้เหมือนเก่า
พี่
ทำอย่างเดิมตัวเรามันมีแค่นี้
วางไว้นี่นะ ผมอยู่ฝั่งนี้
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
ผมครับหมู
ขอสองห่อเลย
หากินบนความอดทน
ข้าวเหนียวหมูครับ
ขอให้ห่อได้ไหมครับ
ไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ขอให้ห่อได้ไหมครับ
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมัน
อ๋อได้ครับ
อันนี้ข้าวเหนียวหมูอ่ะพี่
เป็นอย่างไร
ใช่ครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิ
หมดแล้ว
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ
พี่ครับ พี่ครับ
ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิตแต่กูไม่คิดที่จะกลัว
เอาวางไว้นี่นะ อาจารย์หิวข้าวเปล่า
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
อาจารย์หิวข้าวเปล่า ผมต่อคิวให้
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
เดินไปถึงไหนกันเนี่ย
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ